ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับ มาผมมาพ้อกันอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ผมบ้าวลุดกับพาพี่พาน้องครับมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหน้าคอกหน้าฟาร์มอีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องครับที่เห็นยืนอยู่นี่ครับครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่คอกของพ่อวิเชียรคือเก่าครับมีงัวงามมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องครับเป็นชุดคู่โค้มแม่ลูกนะครับเนาะแม่ลูกลูกแม่ครับสองได้สามก็มีให้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เห็นว่ามีแม่ทองนะครับมื้อนี้มาฝากอีกคือเก่านะครับผู้ใดว่าท่านคลิปที่แล้วคลิปนี้มาเบิ่งเอาพี่น้องครับผมเอาพิกัดนี่ครับกับบ้าน วังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ใดอยากจะได้อยากจะเบิ่งตัวจริงกะเขามาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นได้ครับอ่าบ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องครับเขามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีตลาดนัดงัวออนไลน์เนาะครับ มื้อนี้ก็ มีงัวราคาเกษตรกรนะครับจับต้องได้มาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ สำหรับพิกัดผมก็ตั้งอยู่บ้านวังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้าครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับ เฟซบุ๊ก อะวิเชียรแทนชินนะครับ
ครับผม
สำหรับการรับประกันของผมรับประกันหนึ่งเดือนนะครับรับประกันหน้าด่างหางดอกนะครับขาโทขาเถื่อนนะครับรับประกันหนึ่งเดือนนะครับสำหรับงัวทองผมกับตัวทองทุกตัวมีคลิปวิดีโอการตรวจทองนะครับจึงเอามา เปิดให้พี่น้องนะครับ
ครับผม
สำหรับการขนส่งกะ ส่งที่ลอยโลแรกแต่ว่าก็ส่งให้พี่น้องได้ทั่วไทยคือเก่าครับขึ้นอยู่กับการอยู่ไกลอยู่ไกลกันอยู่การพูดคุยกันนะครับ
ครับ ครับผม มื้อนี้ครับเห็นบอกว่ามีมาฝาก
มื้อนี้จัดโปรเอาเด็ดกว่าเก่าเลยครับมื้อนี้
เดี๋ยวเขา
ปันพี่ปันน้องคือเก่าครับเอาตึกเถือกันละ
เออคลิปที่แล้วนี่ยินว่าแม่ท้องนี่สนั่นหวั่นไหว
ครับผมคลิปนี้ก็คือเก่าครับ
ครับ ครับ
แม่ลูกก็งามๆเลยครับที่มื้อนี้ก็ติจัดพิเศษให้พี่น้องคือเก่าละครับผม
เอา ครับผมเอาบ่เป็นการเสียเวลาครับผมมื้อนี้เบอร์แรกเอาชุดไหนครับ
เอา
เป็น
เอ่องัวแม่ลูกก่อนก็ได้ครับผม
เออแม่ลูกเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งเบอร์แรกกันครับผม
ครับผม
เอาเบอร์แรกครับผมพี่น้องครับมาเบิ้งชุดคู่โค้มแม่ลูกครับอันนี้ลูกเทียบๆเลยครับลูกแดงจึงคืงเลยพี่น้อง
ครับผม
ครับแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
ครับอันนี้เป็นลูกพ่อใดจักเดือนเหรอครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกสาวช็อกโกแลตครับเนี่ย
ช็อกโกแลต
ครับผม
ครับจักเดือนเหรอครับ
ได้ที่เขาสองเดือนครับ
จะเข้าสองเดือนแล้วครับ
ครับผม
นี่พี่น้องครับลูกกับวนกินนมนี่พี่น้องครับตัวนี้
แดงเข้มๆเลยครับเนี่ย
นี่ครับสองเดือนจะเข้าสองเดือนพันนะพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นเอาครับอ่างัวลูกที่ไหนครับ
แม่ลูกแรกได้ครับเนี่ย
แม่ลูกแรกครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่หาบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผมเอานี่เด้อแม่ลูกลูกแม่
โบดลึกๆเลยครับเนี่ย
อ่าครับทรงลูกดีพี่น้องครับลูกแดงเข้มแดงโบดเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่แหละเบิ้งอวยทางนั้นนี่พอดีเลยพี่น้องครับจะเบิ้งใส่แดดนี่ครับเบิ้งทายางเอา
ครับผม ครับ
ครับ
หูเชียงเชียงได้ครับเนี่ย
อ่า ครับเออนี่ครับผมพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ยาวดีเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะแม่ลูกลูกแม่ครับผมคู่นี้ฟังราคาก่อนนะครับเบอร์แรกว่าเท่าไหร่
เอาเบาๆก็เก่าละครับ สองแปดห้าครับเนี่ย
สองแปดห้าครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
เอา <laughs> ว่าเป็นแนวอื่นเด้อพี่น้องเด้อราคาเด้อครับเด้อสองแปดห้าครับผมสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะครับเนาะคู่นี้ครับเบอร์แรกแหกหมานพี่น้องครับลูกเทพพี่น้องครับลูกแดงยิ่งครึ่งเลยครับอ่ะแม่ก็ใหญ่ยาวครับผมพี่น้องครับ
ครับ แม่ครับงามครับเนี่ย
โครงสร้างดีเบื้องโตแม่พี่น้อง
เกิงดีครับ
นี่ครับ
สีเสมอแล้วครับแม่บด
เอา นี่ครับ
เชียงเลยครับ
บ่ได้มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันเลยครับตอนนี้
นี่ครับกีบหูดำเด้อพี่น้องเด้อครับกีบเล็บครับ
ครับ บดเขาเลิกครับเนี่ย
อ่ะนี่ผู้ใดหานะครับโครงสร้างดีๆแบบนี้พี่น้องครับผมเบอร์แรกเนาะครับเนาะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับรักสองไต้สามพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรี
ครับ
ครับนี่ครับตากระส่งในทั่วไทยนั่นแหละพี่น้อง
แม่นครับทรงในตัวไทยเก่าครับ
อ่ะนี่ครับเอาเบิ้งครับลูกสดลูกสวยครับผมพี่น้องครับแม่กะเฟรมใหญ่ถึงใหญ่ถึงยาวเด้อพี่น้องเด้อเบอร์แรกครับอ่ะมาต่อรองกันเอาครับคุยกันเบิ้งนะครับพี่น้องครับวันนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์สองครับผม
ครับผม
อ่ะเบอร์สองนี่เอาเป็นชุดไหนครับ
แม่ลูกก็เก่าครับ
แม่ลูกคือกันเนาะเดี๋ยวพาเบิ้งเบอร์สองครับ
ครับ
เอาวันนี้ครับผมพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์สองเด้อครับเด้อเบอร์สองนี่เป็นชุดอ่าแม่ลูกลูกโตผูครับผมพี่น้องครับอ่าคู่นี้ครับ
ใจลูกเทียบเทียบได้ครับนี่
แคนอันตัน
โอ้ยน้ำนมดีครับครับเนี่ย
ครับนี่ครับแม่ลูกลูกผูเด้อพี่น้องครับอันนี้ลูกจักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ลูกได้ถึงเขาสองเดือนครับ
สองเดือนเป็นลูกพ่อใดตัวนี้ครับ
ลูกฮิวโก้ครับเนี่ย
ลูกฮิวโก้ครับผู้อ่า เอช พี ศูนย์ศูนย์หกเนาะ
ครับ
ครับผมฮิวโก้เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ใจลูกนี่เป็นตะไนหลีครับ
อ่านี่ครับฮิวโก้ว่าเป็นนักร้องเด้อพี่น้องอันนี้พอพันงัวเด้อ
ครับ
ครับ <laughs> ตัวดีครับแขนแขนเลยพี่น้องครับเบื้องโตลูกครับอ่าเนื้อหนังแข้งขาครับ นี่เบื้องไก่ๆพี่น้องครับผมโตเด็ดอยู่ย่อยย่นดีเด้อพี่น้องเด้อครับ อ่า อันนี้เป็นลูกที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกแรกได้ครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้อง
ครับผม
ครับนี่อนาคตเป็นพอพันธุ์ได้ผลละพี่น้องตัวนี้ก็ได้ครับคุ้มหมูคุ้มฝูงสบายเลยครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่ที่บวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับผมอ่าคู่นี้ครับแม่ลูกลูกโตผู้เนาะครับเนาะ
ครับเนี่ยเพื่อลูกมึงเอารถครับว่า
เอา ครับฟังราคาเพิ่นก่อนนะครับว่าเท่าไหร่บัดนี้
เอา สองสี่ห้าร้อยครับเนี่ย
สองหมื่นสี่ห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ปันพี่ปันน้องเลยครับเนี่ย
ครับ นี่สองบ่ขวมกลางพี่น้องครับผมสองหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาจับต้องได้เด้อพี่น้องครับผมผู้ใดหาเนาะครับเนาะ
ครับผม ลูกเทียบเทียบเลยครับผม
นี่ครับสวยๆครับผมพี่น้องครับดูแขนอันตัน
โอ้โหเคียงเคียงทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเนี่ย
ครับ หูเชื่อง อืม ครับจับได้ใบได้ครับผมพี่น้องครับเอา
แม่นครับมึงลูกเปิดเพียนำนำอยู่ผล
นี่ครับแม่กับโบดเข้มนะพี่น้องเด้อครับผมกีบหูดำแข้งขาถุงเท้าดำยกสูงครับใจลูกแข็งๆเลยพี่น้องเอานี่ครับอ่าบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ประกันตำนี้แล้วครับเนี่ย
นี่ครับเออเบิ้งเอาพี่น้องครับผมเอา
พวกหางลามลากดินแล้วครับเนี่ย
สีเนี่ยเบิ้งสองฟังเนาะพี่น้องครับผมเอาสีเสมอเด้อครับเด้อครับเบิ้งฟังเดียวแล้วนะครับ
ครับผม
เอานี่ครับเอาบัดนี้ลองปล่อยอ่ะเวียงยางเบิ้งครับผม อ่านี่ครับปล่อยธรรมชาติไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวสิว่าเอองัวคือบ่ยางพี่น้อง
ครับผม ครับครับมึงเอาเลยครับเนี่ย
นี่กับปกตินะครับ <laughs> เด้อบ่มีหยังเนาะครับเนาะ
มึงมึงเลยครับเนี่ยย่าง
ครับเออเอาให้เบิ้งซื่อๆเนาะครับเนาะนี่
มึงมึงทุก
ครับผมเอา
ด้านทุกทางเลยครับเนี่ย
ผู้ใดอยากได้ครับคู่นี้ครับอ่าแม่สดลูกสวยครับลูกแข็งแข็งนั่นหนาตันตันนี่แหละเบิ้งแน่ครับโตลูกเพิ่นครับเป็นตาหักคือหยังนี่เนาะ
ลูกงามครับยี่หลีครับใจลูกเทียบๆได้ครับเนี่ย
ครับ ใจลูกดีพี่น้องครับผมคู่นี้ครับอ่าสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากได้มื้อนี้ครับส่งฟรีให้อ่าร้อยกิโลเมตรแรกนะครับเนาะ
ครับผม
ครับเออส่งฟรีนะครับเด้อครับอ่ามาเอาเนาะครับผู้ใดกำลังหางัวเลี้ยงราคาแบบเบาๆกลางๆครับผมพี่น้องครับ นี่ละเป็นอีกคู่หนึ่งครับชุดหนึ่งครับผมพี่น้องเอานะครับ
เดี๋ยวครับได้ลูกมามึงก่อนครับ
เอออ่ะ
ลูกมันไปหาเหรียญน้ำมู
นะครับลูกไปเห็นน้ำมูพี่น้องอ่าเดี๋ยวกำลังไล่ลูกมาให้เอาให้นะครับเนาะอ่าแต่ก็เห็นแล้วล่ะเมื่อกี้นะครับ เอา นะครับ เออ เดี๋ยวนะครับเด้อครับผมเอาเบิ้งแม่ถาก่อนแล้วกันพี่น้องครับนี่แหละครับอ่าแม่สดลูกลูกโตดีอ่ะพี่น้องครับลูกแขนอันตันเลยแหละครับ เอา มาไหมลูกมาพี่มา แม่อายุพี่มันไปเหรียญน้ำง้อหน่อยพี่น้องครับผม เออ เอามาลูกมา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 เร็วนี่ครับมาแล้วพี่น้องครับมาแล้วนั่น
โอ้ล่ะมึงเอารถครับก่อน
นั่นมาเออเบิ่งเอาครับนี่ยืนคู่กันนี่เอ้ยเนาะอยากจะไปเหรียญซ้ำเด็กน้อยล่ะพี่น้องครับผมอยากเหรียญแตน้ำมูครับ <laughs> นี่ครับงามๆครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับอันนี้เบอร์สองนะครับเนาะ
ครับ
ครับเอาอยากเบิ้งตัวจริงกับเขามาเบิ้งกันได้ครับผมพี่น้องครับพูดคุยต่อรองกันเอาครับงามๆเลย
ครับผมครับ
นี่ครับเอาบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์สามครับเบอร์สามนี่เป็นเอา
เมลูครับ
แม่ลูกคือกันเนาะ
ครับ
ครับช่วงนี้แม่ลูกก่อนเด้อพี่น้องเด้อส่วนงัวทองน่ะอ่าใจเย็นๆครับ
ครับผมครับ
อ่ารอชมให้จบจบคลิปครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งเบอร์สามครับ
ครับ
เอาบัดนี้พี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์สามเด้อครับเด้อเบอร์สามนี่แม่ลูกลูกโตแม่ครับ นี่ครับลูกกำลังกินนมอยู่พี่น้องครับผมเอา
โอ้ลูกยางงามเลยครับแม่ก็งามครับเนี่ย
ครับผมอันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับจักเดือนเหรอ
ตัวนี้บอกครับ ตัวนี้เป็นลูกขาว เค เอฟ หกแปดครับเนี่ย
เค เอฟ หกแปดพี่น้องครับผมอ่าลูกสาวกาเล็ตเด้อครับเด้อ
ครับผม ครับ
กับจักเดือนแล้วครับ
ลูกได้จะเข้าหาเดือนครับ
จะเข้าหาเดือนพี่น้องครับเอา
ครับผมแม่กับผสมแล้วละ
แม่ทับให้แล้ว
ครับผม
ครับอ่าแม่ใส่พอใดไว้ครับ
แม่ใส่ช็อกโกแลตครับเนี่ย
ใส่ช็อกโกแลตไว้พะนะพี่น้องครับผมแม่โค้งสางใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อโตใหญ่โตยาวเลยล่ะ
ใหญ่ เกินครับเนี่ย
ครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าพะนะพี่น้องนี่ครับเอาเบิ้งคู่กันเบิ้งภาพรวมกันพี่น้องครับอ่านี่ครับกำลังลูกกำลังกินนมอยู่พี่น้องครับผม
ครับน้ำนมดีครับครับเนี่ย
อ่ะนี่ครับ อ่ะ นี่ครับเบิ้งไถ่ลามครับเบิ้งหางเด้อพี่น้องเด้อหางลากดินเลยตัวนี้ครับผมพี่น้องน้ำยางถือว่าเป็นหองไปผลเด้อ
ใหญ่หนางามสุดส่วนครับ โอ้ยงามทั้งแม่ทั้งลูกครับเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมก็
อันนี้สองรุ่นสามเนาะ
ครับผม
อ่าสองรุ่นสามว่าเท่าไหร่ครับครูนี่โคมนี่
เอาบดจากซีมหาเบ้าแล้วครับเนี่ย
เอาเท่าไหร่
เอาปันพี่ปันน้องคือเก่าละ สามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันนะพี่น้อง
ครับผม
ครับสี่สิบห้าว่าเอาเอาสามสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้สองเอาไปรุ่นสามครับ
ใจลูกยุ่งมาได้นะครับเนี่ย
ลูกสาวกาเล็ตนะครับเนาะอ่าแม่ผสมให้แล้วนะครับ
ครับ
อ่าแม่ใส่พ่อใดก่อ
ใส่ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตครับอันนี้เป็นลูกที่ไหนเพิ่น
ตัวนี้ลูกตัวที่สองครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองที่สามในท้องเนาะ
ครับผม
อ่าสมมุติว่าติดก็คือลูกตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อในท้องเพิ่น
แมนครับได้รุ่นแล้วครับ
เอานี่ครับผู้ใดอยากได้อ่ะเบิ่งไกลๆในจังหน่อยบัดนี้พี่น้องครับ
แม่ใหญ่ครับครับนี่ใหญ่หนาเกิงงาม
ครับเบิ่งท้ายครับผมพี่น้องครับกก
หูหูเชียงครับนี่ครับ
ลูกนี่แดงดีเข้มครับเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อกีบหูดำโบดนะครับอ่าแม่ก็ยังสดสดอยู่พี่น้องครับผมเอาลูกที่สองครับนี่แหละกำลังเหลี่ยมกำลังสอกำลังใสครับเอาไปรุ่นเอา
แมนครับ งามครับยี่ลีครับเนี่ย
ครับ นี่ครับผม เอา ครับ แล้วกินคักเถอะละลูกฮะ
น้ำนมดีครับนี่น้ำนมห้วานครับ <laughs> เออเลี้ยงลูกดีครับบ่มีหายมีส้นเปลี่ยนครับเนี่ย
เอ ยเนาะนี่ครับนมขึ้นสิหวานอยู่ดอกพี่น้องครับผมตัวลูก อืม ครับสามหมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่าสามหมื่นเก้าครับผมเอาเอาหนาวมาจังหน่อยดูลูก
อืม
อ่าตอนหนาวมาจังได้
หน้าก็งามครับ
เออนี่ครับ เอาอ้วยอ้วยหนาไอ้ให้ลูกเอาลูกตัวลูกออกมาจังหน่อยครับสิพาเบิ้งตัวลูกเบิ้งหนาเพิ่นจังหน่อยครับ
เออไปไปกัน
นี่นี่พี่น้องครับนี่
กินนมดีเนาะ
เอาข้าวหมูกินแตะนม
เออใหญ่เงาครับลูกก็ได้
เออครับ
ไปหูหูครับเนี่ย
อืม อ่ะครับเบิ้งเอานะครับดังขาวหมูกินนมแม่หลาย
พวกล่ะ ครับผม
เบิ้งนี่ครับเบิ้งตัวเต็มเต็มพี่น้องครับเบิ้งตัวลูกครับเบิ้งการใจลูกครับเอานี่แหละสวยๆเลยครับ นี่ครับ เออเอาเห็นแล้วล่ะพี่น้องครับผมกับเบิ้ง
ครับครับ
เดี๋ยวสิว่าเบื้องด้านนี้ข้างฟุ้นมันสีย้อนแสงเนาะครับเนาะแต่ว่าสีสองฝั่งนี่ก็เสมอนะครับเด้อ
ครับผมครับ เสมอครับว่ามีด่างจะมองครับ
เออครับตำนี้อย่างบ่มีเนาะครับเนาะ
ประกันเลยครับเลี้ยงตำนี้
อ่านี่ครับเพิ่นประกันตำนี้ให้พี่น้องครับผม
ประกันหู้ประกันตำนี้น้ำครับ
เออเอาสามหมื่นเก้าครับเบอร์สามนะครับเด้อชุดแม่ลูกครับโค้งสร้างใหญ่ยาวนั้นหนาครับถึงใหญ่ถึงยาวอีหลีคูนี่ครับมาต่อรองมาพูดคุยกันเอาครับนี่แหละบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์ต่อไปครับผม ต่อไปนี่เห็นบอกว่าก็เป็นที่เด็ดอีกคู่หนึ่งคือกัน
ทีเด็ดคือกันครับซื้อสองได้สามครับบัดเนี่ย
สองในสามมานะพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยวไปพาไปเบิ้งของใหญ่ครับบัดนี้
ครับผม ครับ
เอาบัดนี้พี่น้องครับพามาเบิ้งเบอร์สี่เด้อครับเด้อครับคู่นี่ก็ที่เด็ดแห้งเด้อพี่น้องครับคู่นี้ครับเห็นบอกว่าเป็นสองได้สาม
ครับผม
โอ้นี่พี่น้องครับแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องครับลูกก็แดงเข้มครับผมเอานี่เทียบเทียบเลยแม่ทั้งใหญ่ทั้งยาวโค้งสร้างดีเด้อครับเด้อครับรายละเอียดจังไดครับเป็นลูกพ่อใดจักเดือนแล้วตัวลูก
ตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับนี่เป็นงัวลูกแรกลูกสาวช็อกโกแลตได้เก้าเดือนกว่าครับ
งัวลูกแรก ลูกช็อกโกแลตเก้าเดือนกว่าพะนะพี่น้อง
แม่ ท้องแล้วแปดเดือนนะครับเนี่ย
เออแม่ท้องแปดเดือน
ครับผมมันให้ลูกที่
ลูกเก้าเดือน
ครับ
ฟังดีๆนะพี่น้องครับผมเออ
เออลูกลูกได้เก้าเดือนกว่า
ออกเดือนเดียวผสมเลย
แม่ออก
ครับเป็นสัตว์เลย
ออกได้เดือนกว่าครับผสมได้ครับ
เออออกเดือนกว่าเป็นสัตว์พะนะพี่น้องครับผมอันนี้แม่นี่ให้ลูกที่เด้อพี่น้องเด้อ
ให้ลูก
ครับ
ที่
ตกลูกปีละโต
ครับผม
ครับเอาครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกสาวช็อกโกแลตเก้าเดือนแม่ท้องแล้วแปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ท้องกับอาปาเช่ครับ
ครับท้องกับอาปาเช่พะนะครับผมพี่น้อง
ครับผมแม่ท้องกับอาปาเช่
ครับกะส่วนสูงแม่เท่าไหร่ครับบัดนี้
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกบวกครับโค้งสร้างไงครับขอแข้งขาดีครับถึงใหญ่ถึงยาวเด้อพี่น้องเด้อครับนี่อ่ะแม่ลูกลูกแม่ครับสองได้สามเด้อครับเด้อ
สองได้สามนะครับย้ำเลยครับนี่
ครับ อันนี้ ท้องตรวจแล้วบ่ตรวจก็เห็นแล้วล่ะพี่น้อง
ครับผม
<laughs> นี่ครับท้องมันลงแล้วพี่น้องครับผมสองได้สามครับคู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับผม สองได้สามได้ครับนี่
อ่านี่ครับอ่าบ่เป็นหยังพาเบิ้งตัวแม่บัดนี้พี่น้องครับพอดีลูกเพิ่นยางออกอ่าจะเห็นตัวเต็มๆ
เดี๋ยวครับดอมลูกมากนะครับ
ครับโค้งสร้างใหญ่ๆครับผมพี่น้องครับต้นโตดีๆทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อครับเด้อครับนมกำลังเริ่มเต้าแล้วพี่น้องครับผมนั่น
เนียนครับ
เอานี่ครับ
เดี๋ยวเอาลูกมาก่อนครับ
อ่าเออลูกมาพี่ลูกมานี่ยางมาแล้วพี่น้องครับลูกเพิ่น
หูหูยิงอ่ะ
เอาคู่นี้ครับผมพี่น้องฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
สามหมื่นสี่เด้อครับนี่
ฮะ
สามหมื่นสี่ครับ
แม่ลูกแม่ท้องนี่นะ
ครับ
สองได้สามพี่น้องครับ
สองได้สามครับนี่
สามหมื่นสี่พันบาทพะนะพี่น้องครับคู่นี้เด้อครับเด้อสามหมื่นสี่ครับผมตำ
อีก อีกเดือนกว่าแม่นี่ก็ออกอีกแล้ว
<laughs> ครับ
ประกันอีกเลยครับ
เอาสามหัวใจเด้อยืนอยู่นี่พี่น้องครับผมเอาตำนี้ยังบ่มี
ตามหัวใจแล้วครับ ประกันเลยครับ
อ่าประกันตำหนิอ่ะครับเนาะอ่ะครับสองได้สามพี่น้องครับคู่นี้ครับอ่างามๆเลยพี่น้องครับผมต้นโตดีๆนี่ครับเบิ้งเรียมนี่พี่น้องเอาครับผมอ่ะเบิ้งเอาเด้อครับเด้อครับโค้งสร้างครับขอแข้งขาเนื้อหนังครับต้นโตดีทุกหม่องแล้วพี่น้องครับทางท้ายทางหลังนะครับนี่ครับอ่ะเบิ้งนะครับเนาะ
ย้ำว่าสองได้สามได้ครับนี่
ครับเอาครับผมอันนี้เบอร์สี่นะครับเนาะ
ครับผม
ครับเป็นที่เด็ดเด้อพี่น้องครับอีกชุดหนึ่งอ่าให้พอปล่อยเพิ่นยางอ่าอ้อมไปเบิ้งนะครับบัดนี้ครับอ่าปล่อยยางเลยครับบ่เป็นหยังเบิ้งตัวแม่เพิ่นพี่น้องครับนี่ครับเดี๋ยวสิว่าคือยืนนิ่งปานหุ่นปั้นเนี่ย
ครับผม ครับ
ครับอ่ะนี่ครับเบิ้งเอานะครับเนาะครับนั่นละสองฟังครับเนื้อหนังหนาๆใหญ่ๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับนี่อ่ะนั่นตัวลูกนี่ตัวลูกพี่น้องครับผม
รับประกันเลยครับนี่
เอาครับผม อ่ะเบิ้งกันเอานะครับเนาะ
งามแห้งครับนี่คู่นี้ครับ
นี่แหละ ครับ นี่ ครับ
งามงามเลยครับนี่
งามๆพี่น้องครับผมกะผู้ใดอยากได้กะลองมาคุยกันเบิ้งครับเอ่อ
หู้หู้เชียงเชียงครับนี่ง้วนี่จับได้บายได้แล้วครับ
ราคาว่าไว้กะต่อรองกันได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับอ่ะบ่เป็นหยังครับเห็นแล้วล่ะครับผมอ่ะ
เปิดให้พี่น้องไป
นี่ครับผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ้งกันเอานะครับเนาะครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
รับประกันเลยครับเลี้ยงตามนี้ครับ
อ่ะนี่ครับประกันตำหนิให้ว่าซั่นครับนี่ละเบอร์สี่ครับผมพี่น้องครับสองได้สามนะครับเด้อครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเบอร์ อ่าอีกเบอร์หนึงเนาะปิดท้ายเป็นแม่ทอง
ครับผมเป็นแม่ทองหัวโลนครับ
อ่ะนี่ครับจะพาไปเบิ้งแม่ทองบัดนี้พี่น้องครับ เอาบัดครับบัดนี้พามาเบิ้งเบอร์หานะครับเนาะปิดท้ายพี่น้องครับอันนี้เป็นอ่าแม่สาวท้องแรก
สาวทองแรกได้ครับนี่
นี่ครับสาวท้องแรกพี่น้องครับผมผู้ใดเนาะครับอยากจะได้ครับแม่ไม่สดๆเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้ท้องก็พอไดครับจักเดือนแล้ว
ทองครับสติงเล่ครับเนี่ย
ท้องกับสติงเร
ได้ ได้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแล้วพนะพี่น้องครับอ่าสติงเร เอส เอส สองศูนย์หนึ่งนะครับเด้อ
ครับผม
ใบหลอดเอกสารมีครบเนาะครับเนาะ
ครบครบครับ
ครับอันนี้เป็นแม่สาวหัวโลนพี่น้องครับผมเบื้องหน้าตาเอานี่ครับกีบหูครับโบดเข้มครับคอแข้งขาถุงเท้าดำเด้อพี่น้องเด้อส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ส่วนสูงร้อยเทียมหาครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับผมเอาเมืองไทยครับเครื่องดำครับอ่าท้องเริ่มออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้ครับสาวท้องแรกครับนมกับเต้าแล้วนมตึงแล้วพี่น้องครับ
แม่นครับ นมตึงแล้วครับ ครับผม
เอานี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับกีบเล็บบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันตำนี้แล้วครับ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
ครับ
ประกันท้องประกันตำหนิ
ครับ
ครับแม่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เอาสองสี่ห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้อง
ครับผม
ครับอ่าแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้หายากนะครับเนาะแม่สาวทองแรกครับราคานี่ครับสองกลางๆครับ
สาวทองแรกครับนี่ ครับผม
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
ครับผมพี่น้องอ่าราคานี่ส่งฟรีให้ร้อยกิโลเมตรแรก
ส่งฟรีให้ร้อยโลครับ
อ่ะนี่ครับมาเบิ่งกันเอาครับผมพี่น้องครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะแม่ทองครับอ่ะหนาๆนี่แหละพี่น้องครับตัวนี้หนาดีเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับผมทองกับสติงเล่ได้เจ็ดเดือนครับ
เอา ครับสติงเรย์ เอส เอส สองศูนย์หนึ่ง เจ็ดเดือนครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับเบิ้งแนวหลังนะครับเด้อครับอ่าแม่ทองราคาเบาๆครับเพราะเอาพ่อต่อพี่น้อง
แม่นครับเปิดในพี่น้องแบบ
ครับ สำหรับผู้ใดที่หางัวเลี้ยงครับงบว่าหลายนะครับเนาะคานี่ครับผมถือว่าอ่าแนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะว่าอย่างตีในสนามในตลาดครับผมตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับเนาะครับเอานี่แหละครับ
เบาๆเลยครับ
มีมือนี้มีทั้งหมดหาเบอร์
ครับผม
ครับผมเอาฝากพี่น้องจักหน่อยนะครับ
ฝากพี่น้องกะคือเก่าล่ะครับ
เออ เออผู้ใดอยากมาเบิ้ง
พระเอกเมืองเมืองกับเมืองเมืองใดอยู่ที่บ้านวังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ ครับอยากจะเบิ้งโตจริงกะ
จากเมืองตัวจริงกับมาได้ครับผมเบอร์โทรกะอยู่ในคลิปล่ะครับ
มา ครับผมเอา
ผู้ใดอยู่เมียงนอกเมียงหน้า อยากโทรมา
ครับ
ซื้อให้พ่อแม่เลี้ยงก็ได้ครับอยู่กรุงเทพกรุงไทยยังแต่ก็ได้ครับผม
ครับผม อ่าครับผมหัวทุกโตสามารถพูดคุยกันได้ครับ
ครับผม
อ่าเรากะส่งฟรีให้ร้อยกิโลเมตรแรกส่งได้ทั่วไทย
ครับ ส่งเดชทั่วไทยครับผม
ครับอ่าราคากะมาคุยกันเบิ่งตกลงกันเอาครับผมสำหรับมื้อนี้มีแค่นี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผมเอากะเอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ